สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานะจะมาพาทุกคนยืดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อลดหน้าท้องกันค่ะ เป็นท่าที่ไม่ยากค่ะ ทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันค่ะ คลิปนี้ค่ะเราจะทำด้วยกันทั้งหมด ห้าท่าค่ะ ไม่รวมท่าคลายกล้ามเนื้อเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำท่าละ สิบ ครั้งนะคะ ถ้าแยกซ้ายขวาก็ซ้าย สิบ ขวา สิบ ค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าเหนื่อยพักก่อนได้ ฟังเสียงร่างกายตัวเองด้วยค่ะ เราเริ่มจากนั่งเลยค่ะ เอาฝ่าเท้าประกบกันมือจับกันที่เท้าขยับเข่าขึ้นลงค่ะ คลายข้อต่อสะโพกนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อต้นขาก่อนค่ะ หยุดนิ่งค่ะ คราวนี้เราแยกขาสองข้างออกไปให้กว้างค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นตั้งปลายเท้าเอาไว้นะคะ ใครรู้สึกว่ากล้ามเนื้อใต้ขาตึงมากให้ปล่อยขาสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องกดน่องค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสองแขนค่ะ หายใจออกโน้มตัวลงทางด้านซ้าย แขม่วท้องกดตัวลงเท่าที่ได้ ขึ้น หายใจออก ก้มตัวลงทางซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ทำข้างเดิมนะคะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง เวลาลงอย่าลืมแขม่วท้องค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกพับตัวลงทางซ้ายค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสองแขน หายใจออกแขม่วท้องก้มตัว ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกก้มตัวลง ขึ้น ลง ขึ้น พับตัวลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ยกหลังขึ้น สลับข้างค่ะ คราวนี้พับตัวลงทางด้านขวาค่ะ หายใจออกค่ะ ขึ้น ลง อย่าลืมแขม่วท้อง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น พับตัวลงทางขวา หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกสองครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกแขม่วท้องก้มตัวลงเท่าที่ไหวค่ะ ขึ้น โน้มตัวลง หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกกางแขนลดมือลงมากดที่พื้นด้านหน้าค่ะ หายใจเข้านะคะ แล้วหายใจออกค่อยๆวางข้อศอกลงไปค่ะ กดตัวลงไปนะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ แค่ให้พอรู้สึกว่ากล้ามเนื้อต้นขาเราได้ยืดออกไปนะคะ อย่าลืมแขม่วท้องไว้ ไม่กั้นลมหายใจนะคะ มือผลักพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ พับขาซ้ายกลับเข้ามาฝ่าเท้าชิดต้นขาด้านใน ขาขวาเฉียงออกไปประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกเอียงตัวลงไปทางขวาค่ะ บิดตัวหันหน้ามองขึ้นเท่าที่ได้นะคะ หายใจเข้ายกหลังแล้วงอข้อศอกซ้ายลงมา หายใจออกเอียงตัวลงทางขวายืดแขนซ้ายออกไปเท่าที่ไหวค่ะ ขึ้น เอียงตัวลง หายใจเข้า หายใจออก อย่าลืมแขม่วท้องเอาไว้ค่ะ ปิดลำตัวเท่าที่ได้นะคะ ไม่ฝืนเนาะ ขึ้น ลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงลงไป ขึ้น ลง หายใจเข้ายกหลัง หายใจออกแขม่วท้องยืดตัวลงไปทางขวา ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลดมือลงค่ะ คราวนี้เราเอามือซ้ายนะคะ กดที่พื้นด้านหลังสะโพกเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ มือผลักพื้นยกสะโพก แขนขวาเหยียดตัวไปค่ะ บิดตัวไปด้านหลังนะคะ ลง หายใจเข้าค่ะ ขึ้น พอเราขึ้นยืดไปแล้วเราหายใจออกนะคะ ลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลง ขึ้น ยืดไปให้หลังตึงเอวตึงแขนตึงเลย ลง ขึ้น ลง บิดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ยืดตัวขึ้น บิดไปเท่าที่ได้ ลง ขึ้น ลง หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปพับขาขวาเข้ามาค่ะ ฝ่าเท้าซ้ายยังประกบที่หน้าขาเราอยู่นะคะ บิดตัวไปทางซ้ายค่ะ บิดได้แค่ไหนเอาแค่นั้น มือกว้างประมาณหัวไหล่ เหยียดแขนตึงก่อนนะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกแขม่วท้องวางหน้าผากลง ขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลง ขึ้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ ลง อย่าลืมแขม่วท้อง ขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง สังเกตนะคะ มืออยู่ระหว่างศีรษะของเราค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อย่าลืมแขม่วท้อง ขึ้น หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลงอีกหนึ่งครั้งค่ะ ยกตัวขึ้น มือผลักพื้นดันตัวกลับขึ้นมา สลับข้างค่ะ ยืดขาซ้ายออกไปพับขาขวากลับเข้ามาค่ะ ฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้ายนะคะ ขาซ้ายเหยียดออกไป สี่สิบห้า องศาเฉียงออกไปค่ะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านซ้ายค่ะ บิดตัวหันหน้ามองขึ้นไปบนเพดาน ขึ้น เอียงตัวลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง บิดตัวหันหน้ามองขึ้น บิดเท่าที่ไหวค่ะ หายใจเข้ายกหลังงอข้อศอก หายใจออกแขม่วท้องยืดตัวลงไป ขึ้น ลง หายใจเข้า หายใจออกเอียง ขึ้น เอียงตัวลง ขึ้น ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลดมือขวาลงไปกดที่พื้นด้านหลังค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกยืดแขนซ้ายบิดตัวไปทางขวาค่ะ หายใจออกลง ขึ้น ยืดไปเท่าที่ได้นะคะ ลง ขึ้น หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ยืดตัวขึ้น แขนซ้ายบิดยืดไปให้ตึง ลง ขึ้นอีกครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ลดมือลง พับขาซ้ายกลับมาด้านหลังค่ะ ฝ่าเท้าขวาเรายังชิดต้นขาซ้ายอยู่ค่ะ บิดตัวไปทางด้านขวา ฝ่ามือกดพื้นกว้างประมาณหัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลงไปวางหน้าผากเท่าที่ได้ ขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลง ขึ้น ลง ขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น โน้มตัวลงไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ อย่าลืมแขม่วท้องด้วย หายใจเข้าขึ้นค่ะ มือผลักพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ บิดตัวกลับมาตรงกลางนะคะ ท่าต่อไปค่ะ เราแยกขาสองข้างออกไปอีกนะคะ คราวนี้เราทำขาให้เป็นรูปตัว วี ค่ะ กดน่องนะคะ ตั้งปลายเท้าเอาไว้ค่ะ ไม่ต้องแยกขากว้างนะคะ มือแตะหลังใบหูทั้งสองข้างกลางข้อศอก หายใจเข้าแล้วหายใจออกโน้มตัวลงไปด้านหน้าเกร็งหน้าท้องค่ะ เกร็งหน้าท้องยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกลง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ หายใจเข้ากดขาเกร็งท้องยกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องก้มลงด้านหน้า ขึ้น ลง หายใจเข้าเกร็งท้องยกหลังขึ้น หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงไปค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้า ขึ้น หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลง ขึ้น ลง ยกหลังขึ้น พับตัวลง ขึ้น ลดมือลงค่ะ ต่อไปเก็บขาสองข้างกลับเข้ามาค่ะ ขัดสมาธิชั้นเดียวมือวางที่เข่า สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ใช้มือซ้ายขัดที่หัวเข่านะคะ บิดตัวไปทางขวา แขนขวาขัดที่หลังค่ะ จะเอามือจับเท้าหรือต้นขาเราก็ได้ค่ะ บิดกลับค่ะ หายใจเข้านะคะ แล้วหายใจออกคราวนี้เราบิดตัวไปทางด้านซ้าย หลังมือขวาขัดที่เข่า มือซ้ายขัดที่ด้านหลังค่ะ เอามือจับต้นขาเอาไว้นะคะ หรือขัดที่เอวค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ บิดให้รู้สึกว่าหลังตึง เอวตึงค่ะ บิดกลับตรงกลาง มือไต่พื้นไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกพับตัวลงไป ยืดแขนยืดหัวไหล่ออกไปเลยนะคะ ลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลย ใครหน้าผากแตะได้เอาหน้าผากวางลงไป ใครไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ หายใจเข้าค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมานั่ง หลังตรงผ่อนลมหายใจออกค่ะ มือวางที่เข่านะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหัวไหล่หลังใบหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฝึกจบกันหรือเปล่าคะ ใครฝึกจบคอมเมนต์บอกnanaหน่อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ